ครับวันนี้พามารีวิว Zotax Gamming สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น ลดแรงขุดนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้บอกว่าร้านบอกว่าไม่มีแล้วนะครับไม่มีเลยร้านรุ่นที่ ไม่ลดแรงขุด ซึ่ง ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ลดแรงขุดรุ่นนี้คือรุ่นที่ คุ้มค่าที่สุดสำหรับผมนะ เพราะว่ามันจะเทียบเท่ากับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ รุ่นไม่ลดแรงขุดนะครับรุ่นชิปตัวแรก จะแกะดูข้างในครับ โอเคนะครับ แกะออกมานะครับก็ มาดูข้างในกันเลยครับ แกะยังไงว่ามือมือเดียว มีมือเดียวครับมีมือเดียวอ่าตัวนี้ ของ Zotac นะครับจะมีแผ่น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า Get Amplify ไม่รู้ว่าไปทำอะไร ไม่แน่ใจ แล้วก็จะมี ข้างในนะครับ จริงๆก็กัดผมแกะดูในร้านเรียบร้อยแล้วแหละรอบหนึ่งแต่ผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากมาย ว่าดูแค่ว่ามันมีพอร์ต อ่ามันมีขั้วสายเสียบ อ่ากี่ pin นะนะอ่านะครับผมแนะนำให้ ใช้แบบนี้นะครับก็คือมีแปด pin อ่า แปด pin ตัวเดียวนี่แหละนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เปลือง สายของ power supply นะครับ ถ้าเกิดว่ามีสองก็คือมันจะค่อนข้างเปลืองนะ แสดงว่าถ้ามีสองก็คือมันจะได้สายเส้นเดียวจะได้ การ์ดจอตัวเดียว อันนี้เป็น Zotac นะครับ ค่อนข้าง น้ำหนักก็ กลางๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ผมซื้อมาจาก เจ ไอ บี นะครับ Made in China นะครับ สำหรับผมผมก็ชื่นชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับ Zotac ก็ผมเคยใช้ตระกูล สองศูนย์ เจ็ดสิบ Super มานะครับ อ่าก็ มาดูด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวท่อเป็นท่อสีเงินนะครับ ไม่รู้ว่าจำจากอะไรระหว่างเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ ครับโอ้โหมีท่อเยอะมากนะครับ คิดว่าน่าจะระบายความร้อนได้ดีนะในความคิดผมนะครับ ตัวนี้ได้ในราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ซึ่งคิดว่าน่าจะถูกที่สุดในตระกูล สามศูนย์หกศูนย์ Ti ณ ปัจจุบันนี้ นะครับ นะครับ อ่ะตอนนี้มาดูในกล่องบ้าง กล่องมีอะไรบ้างนะครับ กล่องก็จะมี แรมแปดจิกนะครับอ่า Ice Storm สองจุดศูนย์ น่าจะเป็นเรื่องของระบายความร้อนนะครับ VTech อ่า ที ไอ มี โอ ซี Edition นะครับ ก็คือสามารถคล็อกได้แน่นอนอยู่แล้ว อ่ามาดูด้านหลังครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวล่างสุดนะครับ แอล เอช อาร์ ยี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ในกรณีที่ยังไม่ใช้ ตัวอัลกอริทึม เอ็น บี Miner ตัวล่าสุดก็คือ สามจุดเก้าจุดเจ็ด เนาะ เห็นเขาบอกว่าตัวนี้จะมีแรงถึง สี่สิบสี่ สี่สิบห้า เลยนะครับ เขาบอกว่าอย่างนั้น ผมก็เลยลองเอามาลองดู อ่า เอามาลองดู ในกรณีที่ท่านจะเอาไป เล่นเกมหรืออะไรก็แล้วแต่มาดูความละเอียดของมันนะครับ ก็คือ Support สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ Support สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แล้วก็ เอช ดี อาร์ แปด เค หกสิบ เฮิรตซ์โอ้แสดงว่ารองรับ แปด เค นะครับ รุ่นนี้ โอเคนะครับ อ่า พี ซี ไอ Gen สี่ นะครับ นี่ Gen สี่ นะครับสำหรับ เมนบอร์ดที่มี Gen สี่ ก็สบายๆนะ โอเคนะครับสำหรับ Zotac นะครับ Gaming ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะต่อให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะต่อดูว่าแรงเท่าไหร่นะครับ ค่อยว่ากันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ